I am ไปเรื่อย นี่เราจะทำการล้างกรองใหญ่นะครับผม ช่องแรกนั้นล้างเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้ง กับ I am ไปเรื่อย หลังจากที่ห่างหายกับคลิปเกี่ยวกับบ่อปลาไปนานนะครับ วันนี้เราจะทำการล้างกรองใหญ่นะครับผม โดยล้างกรองใหญ่นี่จะทำประมาณ 4 เดือนครั้งหนึ่งนะครับ คือจะล้างพวก อวนบอล2ช่องนะครับ แล้วก็ JFM ช่องสุดท้าย นะครับอวนบอลนะครับ2ช่องนี้แล้วก็ JSM นะครับ ส่วนช่องแรกนั้นล้างเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าล้างกันยังไง ครับผมเดี๋ยวเราจะทำการบล็อก น้ำที่มาจากสะดือบ่อนะครับผมตรงนี้เนาะ ส่วนใครที่จะดู ว่ากรองใส่อะไรการทำงานเป็นยังไงก็สามารถไปดูคลิป รีวิวบ่อกรองได้นะครับผม นี่นะครับเราใช้ท่อ บล็อกน้ำจาก สะดือบ่อนะครับ ครับสำหรับ บ่อใครที่มี2สะดือนะครับ ก็ให้ บล็อกทีละสะดือนะครับ เพื่อว่า ถ้ามีสะดือเดียวเนี่ย มันจะได้ดึงเศษตะกอนที่นอนอยู่ตรงก้นของ นอนตรงท่อสะดือครับที่วิ่งมา ออกมาได้ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะบล็อกสะดือที่2มาแล้วครับ ตรงนี้ท่อน้ำล้นนะครับ ตรงช่องแรกเดี๋ยวเราเอา แปรงผู้เขย่าเขย่านะครับ แล้วก็ไป ล้างอีกที่หนึ่งนะครับ แปรงผู้ก็เดี๋ยว เนี่ยครับแล้วก็เขย่า เดี๋ยวเรา เอาไปฉีด ไปแขวนแล้วก็ฉีดน้ำนะครับ นี่ส่วนนี้เราก็ใช้ ปืนฉีดเลยนะครับผม นี่นะครับ ส่วนช่องฟิกบีดเราก็ใช้ปั๊มลม เป็นตัวปั่นเนาะ ปั่นพวกขี้พวกอะไรต่างๆให้มันหมุนนะครับ ก็ช่วงนี้ล้างง่ายนะครับ แค่บล็อกน้ำแล้วเราก็ปั่น 2-3 วันครั้งหนึ่งอาทิตย์ละครั้ง ถ้าทุกวันได้ยิ่งดีนะครับผมช่องนี้ เป็นช่องที่พวกเศษตะกอนพวก ขี้ปลามาอยู่ตรงนี้เยอะมากนะครับผม ก็ฟิกบีดครับเหมาะสำหรับ บ่อปลานะครับ ช่องแรก แต่ว่าฟิกบีดมันแพ้พวกตะไคร่นะครับ พวกตะไคร่น้ำ แพ้ตะไคร่ก็เลยต้องใส่ไอ้ ผู้ไว้ ดัก ก่อนนะครับ ให้ผู้ดักขี้ตะไคร่แล้วก็ ถ้าหลุดก็ให้ไปอยู่กับฟิกนะครับผม ครับหน้าตาช่องมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็มีหลายคนถามมานะครับ ว่าอวนบอลกับ อวนพับแตกต่างกันยังไงนะครับ ในด้านการกรองเนี่ยผมว่าในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ผมว่าไม่ต่างกันนะครับผมด้านการกรอง แต่มันจะดีกว่าตรงที่การล้างนะครับผมการทำความสะอาด อวนบอลเราจับนะครับ เราจับมา แบบนี้นะครับ เรียบร้อย แล้วก็เอาไปตาก นี่ครับ ดึงขึ้นมา แล้วก็เอาไปตากแบบนี้ครับผม อวนบอล ล้างง่ายนะครับ สองช่องนี้ผมใส่ช่องละ20 กิโลนะครับ ถ้าเกิดเป็นอวนพับนี่ ผมต้องใช้ กำลังกายขนาดไหนนะครับ ในการยก อวนขึ้นมานะครับผม แต่อวนบอลนี่เราแค่ขยับขยับนะครับทำให้ล้างง่ายเนาะ ไม่เปลืองแรงนะครับผม ส่วนการกรองก็ดีครับผม นี่ก็20 กิโลนะครับ นี่ก็20 กิโลเหมือนกัน เรียบร้อยครับผม นี่ก็คือหน้าตาของมันนะครับ ช่องต่างๆ ยังไม่มีเพื่อนๆถามนะครับ ว่าอวนบอลทำยังไงนะครับ อวนบอลก็คือตัดอวนตาม ความยาวของความลึกของบ่อของพวกเพื่อนๆเลยนะครับผม อย่างของผมนี่ บ่อลึก 1.8 นะครับผม ถ้าทำกรวยลงไป ผมตัดประมาณ1 เมตร 10 เซนนะครับผม ความยาว จากบอลนะครับ จากตรงบอลนะครับ ลงไปถึงปลายสุดนะครับ ยาวประมาณ1 เมตร 10 เซน แล้วก็เอาลูกบอลนะครับ ลูกบอลของลูกเราเนี่ยครับผม บอลเด็กเล่นนะครับ เอามาใส่ไว้ข้างใน แล้วก็เอาเคเบิลไทรัดไว้อย่างนี้นะครับ เราก็ได้แล้วอวนบอล นี่นะครับ เราก็จะได้มาแล้วแบบนี้ อวนบอล1ลูกนะครับ โอเค ขั้นต่อไปเราก็จะทำการ ดึงน้ำออก เราก็จะดึงน้ำ ขั้นต่อไปเราก็จะดึงน้ำออกนะครับ น้ำของพวกช่องพวกนี้นะครับ ช่องต่างๆนี่เราก็จะดึงออกจากช่องนี้นะครับ ช่องบอกเลย ช่องนี้นะครับ มีไดโวอยู่ข้างล่าง นี่นะครับเราทำเป็นกลวยไว้ ช่องนะครับช่องกรองใต้ช่องกรองทำเป็นกลวยไว้นะครับแล้วก็ มีวางท่อนะครับให้มาโผล่ที่ตรงนี้ นี่นะครับ ทีนี้เราก็ดึงครับ ดึงเพื่อดึงขี้ปลาทิ้งได้ ดึงทุกอาทิตย์ก็ได้ครับผม ว่างก็ดึงครับ นี่คือช่องสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเข้าปั๊ม ช่องนี้เป็น JFM นะครับหรือ Filter Mat ตัวนี้ผมจะล้างปีละครั้งนะครับปีละครั้งเพราะว่า ค่อนข้างดึงขึ้นมายากเนาะ เลยจะล้างปีละครั้งนะครับส่วน การล้างใหญ่ ทำได้2อย่างนะ ล้างปีละครั้งก็คือที่ในความหมายผมคือดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมาจากช่องกรองเลยเนาะ แล้วก็ฉีดทำความสะอาดนะครับเอี่ยมเลย ส่วนธรรมดาพวกนี้ก็เดี๋ยว จะใช้มี2อย่างก็คือน้ำตักน้ำจากบ่อนะครับ ราดลงไปเลยหรือใช้นี่ครับ ตัวปั๊ม High Pressure ปั๊มเดี๋ยวฉีดเข้าไป เดี๋ยวใช้น้ำจากบ่อปลานะครับอย่าไปใช้น้ำประปาเพราะว่า มันมีพวกจุลินทรีย์หรืออะไรที่ติดอยู่เนี่ย อาจจะโดนพวกคลอรีนกัดนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ปืนยิงเนาะ พอดีผมมีปืนยิงเลยยิงเลยครับ ง่ายๆเลย ก็ถามว่าออกหมดไหม ถ้าถามว่าออกหมดไหมก็ไม่หมดเท่าไหร่หรอกครับผม แต่ได้ความรู้สึกทางใจเนาะ ว่าขี้ที่มันอยู่ข้างบนเนี่ยมันหายไป แต่ตะกอนที่อยู่ข้างล่าง ก็ยังมีอยู่นะครับมันก็เป็นเหมือนที่เราต้องยกออกมา เขย่าเขย่าเนาะ ทำแบบนี้ก็ พอใช้ได้ครับพอแก้ขัดได้ ครับผมตอนนี้เราก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนี้เราก็ดึง ท่อที่อุดสะดือนะครับ ดึงออกมา เดี๋ยวเราจะเอาอวนบอลใส่คืนแล้วนะ ส่วนนี้ก็เอาน้ำเติมจากบ่อเลยนะครับ บ่อผมเป็นประปาหมู่บ้านนะครับ ประปาหมู่บ้านก็น่าจะเป็นน้ำบาดาล ไม่มีกลิ่นคลอรีนนะครับ สำหรับท่านที่อยู่ในเมืองก็ เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำก็ให้ระวัง เรื่องคลอรีนนะครับผม แต่ส่วนของผมนี่หลังจากการดมสำรวจดูแล้วไม่มีกลิ่นคลอรีนนะครับ ก็เลยเปิดใส่บ่อได้เลย สำหรับท่านที่อยู่ในเมืองก็อย่างที่บอกแล้วครับผม ก็ให้พักไว้ก่อนหรือว่า มี กรองครับกรองคลอรีน อีกครั้งหนึ่งนะครับจะเปิดใส่บ่อแบบ ผมแบบนี้เลยก็อันตรายนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเอาอวนบอลมาใส่คืนแล้วนะครับ ครับตอนนี้เราก็ล้างกรองเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาอวนบอลใส่คืนแล้วเหมือนเดิมแล้วเรียบร้อย ก็เติมน้ำเข้าไปใน บ่ออยู่นะครับ ไม่รู้เสร็จตอนไหน ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตาม รับชมจน เสร็จนะครับจนจบนะครับล้างบ่อปลาจนจบ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีอะไรสงสัยก็ ถามคอมเมนต์มาในใต้คลิปได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบไฟฟ้าหรือ เรื่องระบบ on grid นะครับ ให้ดูครับ นี่นะครับเรื่องระบบ on grid เจ้าตัวนี้ระบบ on grid ตัวนี้ หรือว่าเรื่องระบบเจ้าระบบ on grid นะครับตัวช่วยในการ ประหยัดไฟนะครับ ประหยัดไฟบ่อปลาคราฟนะครับ ก็สอบถามมีปัญสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้นะครับ หรืออยากให้รีวิวก็บอกได้นะครับเดี๋ยว มีเวลาผมจะได้ทำให้ วันนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ถ้าชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องอาด้วยนะคะกดตรงนี้เลยค่ะ ติ๊งติ๊ง